โอเคครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง DMX ในเกม Arena Breakout คลิปนี้เราก็จะมาสำหรับ รวมผู้เล่นใหม่ก็ได้มือใหม่ เป็นคลิปแบบ หาตังค์นะจากคลิปที่แล้วเราเสียงพูดเบาไปเราทำใหม่ก็ได้ นะ คลิปล่าสุดที่เราลงไปเอ้ยไม่ใช่ล่าสุดดิคือคลิปที่เราไปเปิดเซฟ หาของแดง จนตังเรามีอยู่เหลือแค่นี้ผมขึ้นรูปให้ แล้วก็ตักเงินในคลังอยู่ประมาณนี้ แล้วดูตอนนี้เงินขึ้นมาแล้วเล่นประมาณวันเดียว2 วันเล่นไม่กี่เกม คือไม่ค่อยมีเวลาเล่นก็ เราเนี่ยตังคลังตอนนี้ เราจะเล่นแบบ ธรรมดาไม่จำเป็นต้องปิดกั้นเสมอไปนะแบบ ผมว่าปิดกั้นมันแบบ มันแบบดักเยอะต้องถ้าไปต้องไปแบบเป็นตี้เราประจำเงี้ยแบบไปแบบคนรู้ใจแบบ ก็เลยมากปิดกั้นแบบมันไม่จำเป็นต้องปิดกั้นเสมอไปคือปิดกั้นมันแบบผมว่ามันดักเกินอะถ้ายิ่งกดโซโล่แบบไปคนเดียวแบบโอ้โหอย่าหวังว่าจะรอดมีล้านก็หมดล้านมี100 ล้านก็หมด100 ล้านบอกเลย มือใหม่เซตแล้วกัน เซตเลย อย่างแรกกดมาที่ตลาดนัดเอ้ยตลาดนัดแหละ แล้วก็สวมใส่เกาะเราก็ แล้วเกือบใหม่นะเราใช้ประมาณนี้ แล้วแต่คนจะใช้ผมใช้อันนี้แหละเกือบใหม่ ถ้าใหม่มันอยู่แบบราคาเต็มก็21,000เกือบใหม่ก็16,000ลดลงมาก็5,000ก็เยอะอยู่แล้วก็ซื้อไปเลย ซื้อก็แล้วแต่คนชอบเลยผมชอบอันนี้เท่ดี ส่วนหมวก ผมแนะนำให้ใส่ไปนะ <coughs> หมวกแนะนำให้ใส่ไปเลย ผมว่ามันช่วยแบบ กันกระสุนได้ หมวกหน้ากากใส่เต็ม แล้วก็หูฟัง เอาประมาณนี้ โอเค กระเป๋าก็เหมือนเดิม เรา เห็นไหมเราเล่นแล้วแบบมียิงได้ใหญ่ไปเลยแบบเก็บของอิ่มๆส่วนปืนหลีกลืมหลีก นี่อันนี้นะ 4,500อุ้ยมันขึ้นอันนี้คือหลีกมันขึ้น <coughs> อยู่ 4-5 พัน ส่วนปืนเราก็ตามถนัดเลยนะก็ถ้าสายประหยัดเราก็เอาเป็น เอาที่ทุกคนถนัดเลยผมก็ โคก็ พีเค แต่งปืนแล้วแต่คนจะแต่งนะไม่ต้องแต่งตามผมก็ได้ ใครมีงบแต่งเยอะหน่อย คือตอนนี้ผมอัดคลิปคือช่วงของมันรีไงมันเลยแพงหน่อยถ้าคนแตก AV ไฟตอนนั้นก็อยู่ประมาณ 20,000 เล่นค่าตัวกระบอกนี้ก็อยู่ 25,000 ส่วนยา กระสุนก่อนกระสุน 3 ยาแก้ปวด4อัน พันแผล1แล้วก็ยาอันนี้แล้วแต่คนจะใช้อะไรผมอาจจะใช้ ไอ้สีขาวอันหนึ่งแล้วก็อันนี้อันหนึ่งเอ้ยมาก็นี้2ยาเล็ก2แล้วก็ยาวิ่ง1ไว้วิ่งแบบเกิดปุ๊บวิ่งเข้าโมเตลเลยระเบิดเอาไป2ลูกน้ำ2 12,000ประมาณนี้ ผ่าตัดในเซฟกระสุนในเซฟหมด ผมว่าเซตนี้ก็ประมาณอยู่ประมาณ100,000เกือบแสนอะตีไป100,000เลยเลขกลมๆคือแบบมันก็ไม่ประหยัดเท่าไหร่นะผมว่า แต่เซตนี้สำหรับ อย่างแรกเราก็ต้อง เป็นนิดนึง พูดตามตรงก็ต้องเป็นนิดนึงเราไปแบบกดคนเดียวนะ กดคนเดียวย้ำว่ากดคนเดียวคือแบบเราไม่ต้องแย่งของใครครับเกิดปุ๊บเราวิ่งเข้าโมเตล เราจะไม่บวกไฟแรกเราเข้าเลย นะผมอธิบายผมอาจจะไม่เข้าใจงั้นก็ ไปชมในเกมกันเลย เกมแรกวิ่งมาก็ติดเลย ฟาดเคาะไปทีหนึ่ง โดบยาแก้ปวดเลยกันไว้ตีหน้ามันเราต้องมีอยู่เพราะเราอยู่จุดอันตรายมากเลยจุดเกิดเนี่ย ไม่มีทั้งหน้าทั้งหลังหมดเลย ตอนนี้ผมเหมือนได้ยินเสียงนะ เห็นไหมไม่เหมือนหรอกได้เลยแหละ ไปตาม เรามันห้าวสายบวก วิ่งไวมากเลย เราวิ่งตามจังหวะนี้เรารู้แล้วว่าเขาดักนะ เพราะเสียงหายไป แล้วก็ยิงไป ชุดหนึ่งหลบสแนป แค่นี้แหละ ของเว้ย หูฟังดีทิ้งเลยหมวก กระสุนเอวันกองหนึ่งอิ่มอิ่ม แม่แซ่บๆเลย เอวัน กระสุนดีกว่านะเราก็เก็บกระสุนไป ที่ผมชอบกอเวลาเก็บของกลัวแบบคนดูเบื่อไงก็แบบ จริงๆแล้วผมก็เก็บเร็วแหละ ก็ดู ดูเคลียร์ของ ไปละเสร็จละ ไหน ไหนเพจะเก็บใส่เซฟแต่มันติดยุทธภัณฑ์ไงไม่ได้ นี่แล้วก็ ฟาร์มไป บ้านกลางนี่ต้องฟาร์มนั้นได้ของแดงได้ของทองบ่อยมากเลย ได้ดีกว่าปิดกั้นอีกผมบอกเลย ปิดกั้นผมฟาร์มโอ้ คนเยอะแย่งฟาร์มได้ของทองไม่ค่อยดี หลอดไฟ ไหนของทองอะไม่มีหรอ โอเค ตอนนี้ก็มีคนง้างใส่ผม เกือบซิ่ง ลูกนี้โอ้เต็มหน้าไม่โดนโอ้โหลูกนี้ไม่โดนได้ไง ยังงงเลย แต่ตัวนี้เขาไม่มีอะไรเลยเขามีแค่ระเบิด ก็เปิดเซฟเราไม่ต้องหวังแล้วก็เปิดเล่นๆแน่จานข้าวแมว ไม่มีละฟาร์มไหม นี่กุญแจเห็นไหมได้ของดี ไม่จำเป็นต้องปิดกั้นหรอกเล่นแค่นี้ออก 170,000แป๊บเดียว ตัดละแป๊บเดียว จริงๆมันไม่มีแล้วไง ฟาร์มคือถ้ามันมีดีกว่านี้ก็ได้รวยกว่านี้ เกมต่อไปให้กับนี่ผม เหมือนเดิมเกิดจุดอันตรายก็มาดักอันนี้ สาดเต็มที่เลยเราเก่งกับคนไม่มีทางสู้ เราสู้ได้แค่แบบนี้แหละ ถ้าเราลงปิดกันเราก็ต้องใช้ของใหญ่ใช่ไหมล่ะ มันก็เสี่ยงอีกแหละเราก็ต้องมีตี้ แต่ผมไม่มีผมเล่นคนเดียว เวลาว่างก็แทบไม่มีละ วันหนึ่งเล่นได้ 2-3 เกมก็ดีแล้วเนี่ย วันนี้เราลกอะไร กดสลักเฉยเลย ยิงปลาใส่ตัวเองนะ วันนี้ก็ ครวนกรากันเลยทีเดียวเชียว เขาเหลือ2ไงข้างนอก1ข้างในบ้าน1โยกนี่ตามเซียนนี่พลิกยิงลมคมกิบโชว์อะไร ยิงตัวเปล่ากระโดดเจาะหัวแตก ผมบอกเลยบางทีเราแบบ ผมเคยแบบเจอเซตดีๆนะแบบหมวกอวกาศอะแต่ เรา เอา ปืนไม่ดีไปไงแล้วเราไม่รู้ไงเรายิงอัดแต่หัวโอ้โหแบบเข้า 4-5 เม็ดไม่เข้า เราต้องที่หลังเวลาเจอเซตใหญ่ยิงขาอะไรยิงขาตายไป ก็ยิงสู้อัดเกาะไม่ไหวหรอก วันนี้ก็ไงกระสุนทองก็มีราคาก็ดีนะ เก็บปึ๊บปึ๊บปั๊บปั๊บหลีก เบาใหญ่ ของแต่งเก็บไปเลย <coughs> ผมชอบเลยเอ้ย ผมชอบมากเลยนะเวลาแบบยิงตายแล้วเรามานั่งเก็บของจัดของแบบ มันรู้สึกดีอ่ะ ใครเป็นไหมแบบชอบแบบเก็บของแบบยิงแล้วชอบเก็บของแบบ เกมนี้มันต้องชอบเก็บของแล้ว แบบฟาร์มเก็บของมันรู้สึกดีที่ชอบเสน่ห์เกมนี้แหละ ชอบสุดละ แล้วค่อยเปลี่ยนกระเป๋านะ กระเป๋าใหญ่กว่า ของเราก็ต้องฝึกจัดไปเรื่อยเดี๋ยวก็เซียน ถึงตอนนี้ยังแค่เซียนก็ตาม นี้เราก็ออกละโมเตลเราแบบเขาฟาร์มหมดแล้วไง คือเราอิ่มเกินด้วยเราไม่อยากเข้าไปไง ไม่เสี่ยง 130,000 แป๊บเดียวเองนะ ไงก็แบบไงก็รอดอ่ะดีกว่าปิดกั้นเสี่ยงเปิดมากุญแจเลย เห็นไหม เล่นแบบติดต่อเลยนะแบบ ได้ของดี ได้เนตไปกิน ตุ่ม กระโดดหยองปิ้ว ไม่ดู ศพนั้นก็ไม่มีอะไรเราก็ตัดเลย อุ้ยดูตัวนี้นะโอ้โหเขายิงแบบ ผมเจ็บมากเลยอ่ะ <coughs> มีไฟ มีคนอีกตัวนึงเพื่อนเขา เราก็หาไปเถอะ เสียงยังปืนดีเลย เกมนี้แล้วก็ไม่มีแล้วล่ะ คือฟาร์มโมเตลก็ได้ของแต่งมาเรารีบตัดแบบเอาแบบเห็นไหม 15,000 แป๊บเดียววิ่งแป๊บเดียว เกมต่อไป อันนี้ผมก็โดบยาเลยวิ่งเข้าโมเตลเลย แบบเราไม่ต้องส่วนฟาร์มแถวนี้เราฟาร์มข้างหน้าเอากลางๆอ่ะ นี่คือฟาร์มโมเตลเราไม่มีอะไรไง วิ่งจะออกมาเจอคน เลยคนเนี้ยก็พอแบบ ถูๆได้ใส่ไป เกมนี้ มันก็คงไม่ได้อิ่มหรอก ตุนดำ ของเขามีอะไรนะ อุ้ยเต็มเลยเราก็ดีใจเผื่อมีโหไม่มีเลย มาใหม่ล็อกแท็ก วิ่งฟาร์มชิวๆ เจอก็ยิงไม่เจอก็ฟาร์มแค่นี้แหละ ถ้าอยากได้คลิปแบบดีไปลงปิดกั้นก็ รอหน่อยนะทุกคน รอตังก่อน เราก็อยากลงคลิปแบบ ลงปิดกั้นยิงแบบ ของดีๆลงเซตดีมันต้องลงเซตดีไงคือเราไม่มีทีมไง แล้วเราสุ่มบางทีเราลงเป็น10ตาได้บางทีไม่ได้คลิปก็มีเราก็เสียเปล่าใช่ไหมเราก็ไม่มีตังค์ละ ฝีมือเราก็ยังต้องพัฒนา เปิดไปเราก็ต้องมาฟาร์มนี้แบบไม่หัวร้อนไม่เสียสุขภาพจิตด้วยนะแบบฟาร์มแบบนี้รู้สึกว่าแบบ มันสนุกกว่าปิดกั้นอ่ะสำหรับผมเลยนะ ฟาร์มแบบเปิดของได้ของดีบ้างไม่ดีบ้างได้ยิงคนบ้าง มันรู้สึกดีกว่าลงปิดกั้นแบบลงปิดกั้นไปแบบตายบ่อยอย่างเงี้ย ไม่ชอบแบบคือเราไม่ชอบแบบลงไปแล้วแบบไปเจอทีมแบบ นั่งติ่มแบบยังไงคือแบบ คือเราไม่ใช่แบบสายนั้นไงเราแบบแบบรีบเล่นแบบเล่นเอาสนุกไม่ใช่เป็นเล่นนั่งรอคนมา ยิ่งปิดกั้นแบบแรงนี่แบบโอ้โห เงียบกริบวิ่งไปนี่โดนดักรัวๆเรื่องแบบนี้แหละผมว่ามันเป็นทางของผมว่ะ เล่นเอาสนุกไง อันนั้นไม่ ไว้มีโอกาสแบบมีทีมดีๆแล้วกัน แต่ตอนนี้ผมไม่มีตี้นะ ใครเอาผมเข้าตี้ได้ ก็ ฟาร์มไปแล้ว เล่นคนเดียวเราแบบเก็บของคนเดียวเลยอิ่มๆไม่ต้องแบ่งใคร แต่ถ้าใครมาอย่างน้อยก็มาสองก็ดีนะแบบอุ่นใจก่อนใช่ไหมล่ะ ถ้ามาสองก็รีบฟาร์มแบบไล่หายิงคนเนี่ย หลอน มันจะมีบอทไอ้3ตัวที่ชอบวิ่งแบบเหมือนคนมากเลยผมหลอนมากเลยเนี่ย ไม่รู้เขาเข้ามาใหม่เหรอ นี่ผมงงแล้ว ฟาร์มเนี่ยนะ โอเค คลิปนี้เท่าไหร่ 140,000แค่นี้ก็รวยแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย